ก็มีนะแล้วก็จะแบบว่ามีอารมณ์แบบงอแงด้วยดื้อด้วยอะไรเงี้ยดื้อกับคนรอบตัว
หมายถึงใครเรา
หมายถึงเราตัวเราเองวันนั้นเราเราแบบเป็นคนแบบดื้อเลยช่วงนั้นนะดื้อกับคนทั่วทั่วไปอะไรเงี้ย
อกหักมากี่ครั้ง
ช่วยคิดดิฉันกินอะไรดีเพื่อน
ไปปากซอย
อ๋อ
ไปดิไปด้วยเอ้ยไม่ได้
วันเนี้ยนะ อ๋อมีนัด ย่า
อืม
มีนะ
ไปกินอะไรน่าไปกินอะไรวันนี้กินอะไร
<laughs> กินข้าว
กินข้าวอีกแล้ว
ตอนเย็นชอบกินอะไรนะ
เออมีร้านน่ากินไหม
เออ
เป็นคนไม่ชอบกินข้าว
ไม่ใช่ไม่หมายถึงซื้อละแวกนี้
ไม่มีแล้วอะ เย็นนี้กินอะไรดี
อ่ะ น้ำเต้าหู้ ปกติที่บ้านเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรปะ
ยาก ยังหมา
เลี้ยงหมาแล้วเฉินก็เลี้ยงอะไรปะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ต้นข้าวชอบหมาชอบแมว
เออ
โอ
อยากเอออ้ยากรู้
จะรู้ไหมนะ
รู้แต่ว่าคำอ่ะ
อ่า ไม่ใช่
คำอ่ะใช่แน่นอน <laughs> เดี๋ยวว่าใช่
คำอะไร คำว่าอะไร
โอ้จะบ้านแตก
ไม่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 
ช่วงนี้สาวเยอะใช่ไหมเราอะ
ใช่
วนวนกลับมาสาวอะคนหล่อ
จะมีแฟนไหมอะ
ไม่คิดอะแบบว่าค่อยๆณ
มีมีคุยคุยไหม
ตอนนี้
ณตอนนี้ไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มี
ยังคิดอยู่
ใช่ยังแบบว่าเราต้องดูใจกันต่อไปอะไรนะเฉินนะ อืม แล้วแล้วแล้วนึกออกยังต้นข้าวชอบอะไร
ไอ้นี่แหละ
คิดไม่ออกเลยเนี่ย
อ่ะไปเชิญ
หมา
อ่าบ้าน
ก็โธ
<laughs> ต้นข้าวไม่ได้ชอบแพนด้าหรอ
แตก เอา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 
แพนด้าอะไรนี่เลย
ต้นข้าวชอบแพนด้าอะไรวะน้ำเต้าหู้เหรอ
ยังไง อ่าโอเค
ชิจ๊ะ
ของกูคืออะไรวะเนี่ย
เกี่ยวกับสาวอ่ะวนมาเรื่องสาวอ่ะ
เมื่อกี้ ดูเจ้าชู้ยังวะ
จีบเหรอ
อ่ะแก
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ไม่ได้ถามเยอะไงไม่รู้
คนคุยอ๋อสรุปรู้แล้วใช่ไหมต้นข้าวชอบอะไร <laughs> ชอบอะไรนะต้นข้าวชอบอะไรนะ
ชอบเฉินชอบเฉิน
มันสายเกินไปแล้วจะพูดอะไรอย่างนี้เราคบกันมาแล้วมันสายเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
เออแรงมากเมื่อกี้
อันนี้อันนี้แล้วเย็นนี้ไปกับใครบ้างอ่ะพวกแบบที่เขานัดอะไปกันเยอะปะ
หลายคน
หลายคนนะถึงสิบไหม
พอดี
พอดีเลย
ปกติเป็นคนตื่นเช้าไหม
ปกติอะสายสายสาย
อ่า เรียบร้อย เดี๋ยว
เราเฉิงอะปกติตื่นเช้าไหม
ตื่นเช้า
ไอ้ปกติตื่นเช้าปะ
อ่ะถามไอ้ อ๋อถาม
ไม่ก็เฉิงตื่นก่อนไม่ใช่เหรอคนเด็กดีใช่ไหม
ใช่ใช่
พิงเวียเวีย
พูดไปแล้ว
คณะเราคณะเราก็ผู้ชายน้อยนะ
ตอนนี้ต้องคิด สลับกันได้เหรอ
อืมฮะ
เออเอาว่าเอาว่า
สลับกันได้
เอาว่าเอาอ่ะเฉิง
คิว
เฟิร์ส
อีคิว
ใครวะไอซ์
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วอ่ะ
สามมีอีกสามคน
เกียร์เศร้าเลย
ไม่ทันแล้ว
ผิงก่อนถ้าถึงว่าเออถึงว่าน่ารู้อยู่แล้ว
ปูนเนาะ ระวังมากตอนถามชื่อเพื่อนอ่ะ
อันนี้เหรอโรงเรียน
โอ้ยเฉ
ฮะ
ฮะ
ย
ไปโรงเรียนได้ไงวะ
ก็เรียกอยู่ตลอด
อ๋อ
เริ่ม
บนอยู่อันเดิมกูว่า
เมื่อเช้ากินอะไรอ่ะ
โอ้ยยอดเถอะ
น้ำเต้าหู้กันอ่ะ
ผิงขี้งอแงปะ
อ่ะโหเยอะมาก
พิงเหรอ
เออ
ไม่ปกติชอบทำอะไร
เล่นเกม
นอกจากเล่นเกม
ฟังเพลงฟังเพลง
นอน นอน
나만 빼고 다 사랑에 빠져봄 노래를 부르
โอ้โห
เงียบเลยไม่ถามเลย
อกหักครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
น่าจะช่วง ปีสองเออ
เอา
ไม่อยากถามเดี๋ยวเศร้าอ่ะ
เศร้า
ตอนปีสอง
เศร้าปะ
เศร้าอ่ะ
อ่ะคิดว่าไง
ถ้าถามว่าเศร้าถ้าถามว่าถ้าถามเราจะเศร้ามาก
ก็มีนะแล้วก็จะแบบว่ามีอารมณ์แบบงอแงด้วยดื้อด้วยอะไรเงี้ยดื้อกับคนรอบตัว
หมายถึงใครเหรอ
หมายถึงเราตัวเราเองวันนั้นเราเราแบบเป็นคนแบบดื้อเลยช่วงนั้นนะดื้อกับคนทั่วทั่วไปอะไรเงี้ย
อกหักมากี่ครั้ง
หักหักหักมาสาม
เฮ้ยพูดไปแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ย
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
ใช่ปะ เขาว่าอะไรอ๋อ
แก พูดเหรอ
ชวนชวนกันพูดนี่หว่า
เอ้ยพิงได้
ผิงเขาว่าอะไร
ดื้อเหรอ
อ่า
เฮ้ยทำไมรู้วะ
เฮ้ยมึงไม่รู้วะ
อ่าอะไร
เริ่ม
เอาอะไรปะ คำว่าอะไรอ๋อ โอเค
เริ่ม
เมื่อเช้ากินอะไรนะ
โดนัท เขาบอกอยู่ว่าชอบกินโดนัท
ก็ถามไปกันเลย
ก็พูดเรื่องจริงนะเนี่ย ไม่ได้โกหกเลยอะเข้าใจปะเนี่ยเราอะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
สองคนไม่เคยเข้าใจ คนให้อภัยไม่มี
ร้อย
เอา เอาเอาเอาแก
เฉิงปกติเฉิงแบบว่าอยู่ในมอเนี่ยสนิทกับใครเยอะสุดอะแค่แบบผู้ชาย
ข้อแรกคนแรกเจอไอซ์เนี่ย
คนแรกคนแรก เจอไอซ์ก่อนเลย
อ๋อเหรอ
ไม่อยากสนิทหรอก
อยู่ในห้องเดียวกัน
อ๋อ
ไม่แล้วอ๋อ
ไม่ใช่ไอ้ใครว่าเฟิร์สอะ
อืมก็
ตอนนั้นเป็น roommate กับเฟิร์ส
ก็มีคิวคิวก็ด้วย
มีคิวด้วย
ใช่
อ่ะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อีคิว
เรียบร้อย
ไป
อ้าวเข้าไว้คิวเหรอ
คิว
คิว
เออ
อ้าวได้เหรอ
ได้
ก็มีคำว่าคิวไง
ต้องมีคำว่าคิว
เราเข้าใจ
อ๋อเหรอ
เรียบร้อย
เอาแล้วไม่รู้มีใครถามคุณนะเนี่ย
ชอบกินน้ำอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อะ
ไม่ชอบกินน้ำอะไร
น้ำเปล่า
ไม่ชอบอะนะ
ไม่ชอบกาแฟ
ไอ
อืม
อ่าชา
โดนรับ
คิดว่าออกจากหอตอนไหนนะ
กรกฎา มีมีแฟนแล้วกี่คน
จำไม่ได้
โอ้โห
โอ้เยอะเกิน
ไม่เยอะไม่เยอะ
เนี่ยโกหกแล้วขี้โมแล้ว
ไม่เยอะ
โกหกขี้โมแล้ว
ไม่เยอะจริง
ถ้ามีแฟนสิ่งที่เกลียดที่สุดคืออะไร
หลังจากเนี้ย
ๆสิ่งที่เกลียดที่สุด
เออถ้ามีแฟน หรือว่าถึงกลัวโดนเองวะ
โกหกโกหกโกหก
เรียบร้อย
เอา
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกฉันนานวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอ
โคตรเยอะอ่ะแกะ
ไป
งด
ฉันเคยแบบว่า หลงไปกินเนื้อสัตว์มั้งไหม อืม
คือไม่รู้ว่ามันถามว่าอะไร
แบบว่าแบบว่าแบบว่าส่วนประกอบอะไรเงี้ยที่แบบเฮ้ยพอกินเราไม่รู้อะไรเงี้ยเรากินไปเลยเรามารู้ทีหลังอ่ะ มีป่ะ
มี
มีใช่ไหม
จริงเหรอ
แล้วและและรู้สึกเป็นไงพอรู้สึกที่แบบว่ารู้สึกว่ากินเผ็ดหรือ หรือไม่มีอะไรหรือเฉยๆรู้สึกผิด
รู้สึกผิด
ใจสลาย
ผิดเลยใช่ป่ะ
อืม
เอาอีก
รู้รู้สึกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ไป เอาป่ะ
ไม่รู้เลยเหรอ
นู่น
ไม่รู้
เอา ดับ
ที่เกี่ยวกับ ที่ถามอะ
กินเจเหรอ
อืม
อืมเป๊ะ
ชิบหายแล้วอะไรวะ
ที่เกี่ยวกับที่ถามอะ
เพื่อนถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างอะก่อนหน้านี้
อาหารอีกแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฉันถามอะไรตอนนั้นอะ
ไม่ใช่
ตัวอีก
เออ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เอาแกดิ
ก่อนนาน
เหี้ยอะไรวะ หอ กูลืมไปแล้วเนี่ย
ไปหลับตารอบสุดท้าย
ไม่ได้อยู่ในหัว
อยากไปวะเนี่ย
อยาก
ถ้าผิงมีแฟนเกลียดอะไรที่สุด
พอแล้วมั้ง
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงเราต้องรู้สิเราเป็นผู้หญิงอะ
ก็คงก็คงก็คงโกหก
โกหกแล้วมีอะไรอีกไหม
อยาก
ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ
ถ้านอกใจนอกใจ
ตกใจได้ผิงไม่ซีเรียส
เฮ้ย เฮ้ย
นอกใจอะนอกใจ
ต้องดูเป็นกรณี
ยาก
อ่ะดูเป็นกรณีด้วย
มันก็มันก็คงมีเหตุผล
อ๋อ ครับ
น้องหมิ่นตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ ไปไม่กะไม่คิว
วันเนี้ยเออ
ไปเห็นแล้ว
ไม่ไปหรอก
ฝนจะตก
ฝนจะตกแล้วเพื่อน อ่าคนไม่ได้ไป
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเลขหรือเป็นอะไร
มีตัวเลข
คิดเยอะอ่ะ
ตัวเลขมันก็ยากไปเพื่อนสรุปสรุปชอบคนนอกใจจริง
ชอบคนนอกใจ
ชอบอะไรนะ
คนนอกใจจริงชอบคนนอกใจ
คนนอกใจ
ไม่ได้บอกว่าชอบ
อ๋อบอกว่ารักเลยเนี่ยมันมีนอกใจเหมือนมีเจ้าชู้มีอะไร
อ๋อ มีโกหก
ไป โกหกนอกนอกใจเจ้าชู้โกหกอะไรอะ
ก็โกหก
โกหกเกลียดสุดเลยใช่ป่ะอืมแล้วอีกสองอย่างนี้ก็น่าจะ
แต่ มันก็
เอ่อได้อยู่
ครอบคลุม
เออครอบคลุม เป็นสิ่งที่ครอบคลุมที่สุด ใช่ไหมเฉิน
ไม่มีใครเล่นเชิงเชิงมีรุ่นพี่ที่สนิทบ้างไหมรุ่นพี่
เฮ้ยอยู่ข้างนอกมาถามได้ไง
เอ้ยไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเราเป็นอะไรต้องให้เสียงแข็งใส่เพื่อน
เอ้ยขึ้นเสียงใส่เพื่อนอ่าถามแล้วก็แทนก็ได้
เออ ถามอะไรนะอ่ะมีรุ่นพี่ที่สนิทไหม
รุ่นพี่สนิท
เออก็พี่รหัสก็พี่รหัสก็พี่รหัส
เรียบร้อย
พี่สาวครับ สวัสดีครับปี้ครับ
เอาเรียบ
แค่นี้เหรอ
ตายเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยว
ยากอ่ะ
ก็ว่าจะเล่นก่อน
เอา เอา
เล่นอะไร
เอาพิงเล่นเลยสัตว์เลยเกือบเลย
โอ้
ไปพิงก่อน
ย อะไรอ่ะ
เพื่อนถามเกี่ยวกับอะไร
นอกใจเหรอ
เออ
เจ้าชู้
อ่า โอเคถูก
ว่าเจ้าชู้เหรอ
เออ
อืม อ่ะชอบคนเจ้าชู้
อ้าวอ้าว
ไปเลยไอ้เชี่ยนั่งรถอ่ะไม่ใช่
อ่ะใบกดพอดี
รถอะไร
รถ บี เอส
รถ
อ่ะแกะ
รถรถ
รถ
พี่เทสจะเป็นรถเหรอ
อ่ะหยิบใบมาดูไปหมดแล้ว
อะไรวะ แท็กซี่
เออยากอ่ะ
ไม่ได้ฟังถึงพูดก่อนตอนแรกอะ
อะไรนะ
ไม่ตอนแรกถึงจะพูดไปรถตู้เหรอเอออะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็น่าจะน่าก็น่าจะ
ไม่ได้พูดต่อ